สวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชัชสายไหม และฝากช่องชัช บี เค แอล ด้วยนะครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องอะไรดีครับ น่าจะเป็นข่าวณปัจจุบันน่าจะเป็นเกี่ยวกับแผ่นดินไหวนะครับ จริงๆมันมันมันมาหลายวันแล้วแล้วผมไม่ ไม่ได้คุยเลย ทำแต่คลิปช็อตเล่นๆ ก็งี้นะครับ ก็เหมือน วันนั้นที่มันมีแผ่นดินไหวแล้วพวกเราจะไม่รู้กันเลย ผมกำลังตักข้าวอยู่อยู่ดีๆ ตึกมันเอียง เอียงแล้วมันมันขึ้นหัวมันทำให้เวียนหัว ผมก็จะล้มอะตอนนั้นมันผมก็จะล้มแล้วผมพยายามจะ เดินออกไปเดินออกไปดู เอ๊ะเห็นกระปุกพริก มันมันมันกระดิกแก๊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 กอ่ารู้แล้วรู้แล้วแผ่นดินไหวแน่ มาดูตรงระเบียงเห็นน้ำ น้ำไอ้ น้ำที่มันขังอยู่อะ มันเอียงมาขวาเอียงไปซ้ายเอียงอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้แล้ว ก็เดี๋ยวสักพักนึงก็ต้องลงข้างล่างแล้ว รอให้มันหยุดสั่นก่อน แต่ช่วงเวลาเราสั่นนี่นะ ตึกมันสั่นเนี่ยเราอย่า พยายามไปเดิน ตรงไหนนะ เผื่อเราพยายามลงตรงบันไดหรือบันไดตรงที่มัน ตึกมันสามารถ ทำให้คนหล่นได้เวลามันเอียงเราเราตาลายไปตามมันเลยสามารถหล่นได้เลยนะ ไม่ใช่ครับผมต้องเตือนไว้ก่อน ต้องรอให้มันหยุดก่อน นั่งยองๆเวลานั่งยองๆ เอาขาเท้า นั่งเหมือนคุกเข่าอ่ะเอาขาขึ้น ข้างนึง เพื่อเตรียมการ เออ พอถึงเวลามันหยุดแล้วก็ล็อกห้องเอาไอเอกสารหรืออะไรที่มันสำคัญหรือว่าของที่มันสำคัญนะลงไปด้วย แล้วล็อกห้องปึ๊กเลย แล้วลงไปอยู่ข้างล่างก่อน สักชั่วโมงหนึ่งดูเหตุการณ์ก่อน ถ้าเหตุการณ์ปกติเสร็จแล้วก็ขึ้นมาแล้ว ตอนที่ผม <laughs> ลงไปนี่เสียงตึกนี่ก็ร้องเลยลงมาลงมาลงมา ลงมามันใช่ครับแต่ไม่ใช่ว่าไปอยู่หน้าตึก เราต้องไปอยู่ตรงนู้นเลยนะตรงที่มัน ที่มันโล่งๆโปร่งๆ เพราะว่าข้างล่างนี่เวลาเราอยู่นะมันมันจะไม่มีเสียง เราจะไม่รู้หรอกครับว่ามันสั่นมากสั่นน้อยขนาดไหนมันไม่เหมือนอยู่อยู่อยู่บนตัวตึกบนตัวตึกนี่เราจะรู้เลย สั่นมากสั่นน้อยคราวนี้ คนไทยก็ไม่ใช่ว่าจะมา ดูแค่อัคคีภัยหรืออุบัติเหตุหรืออะไร ในบ้านเราแล้วครับอาชญากรรมอะไรเงี้ยมันต้องดูเรื่องแผ่นดินไหวด้วย ถ้ามันมีครั้งที่หนึ่งเรามันก็มีครั้งที่สองเพราะมันมีรอยแยกออกมาแล้ว ศูนย์กลางศูนย์กลาง center ของของของแผ่นดินดินไหวนี่ก็คือทางเมียนมานะครับ มันล้าวมันล้าวมาทางประเทศเรา นี่แหละครับมันเป็นอย่างนี้แหละ พูดง่ายๆก็เสมือนว่า มันเริ่มมีรอยแตกร้าวแล้ว พอมันแตกร้าวมันเริ่มซุดซุดซุดแล้วมันเริ่มสั่นๆ ไม่เห็นไม่เห็นข่าวครับมันจะมีรอยที่พม่ามันจะมีรอยร้าวมีรอยหลุมอะไร มีประเทศเรานี่โดนแค่ตึกถล่มนะที่จตุจักร โหยังขนาดนี้เลย เห็นเคน เห็นเคนมันเอ็นแล้วมันช็อตแล้วมันจะร่วงแล้วแต่ไม่มีใครตะโกนเลยนะผมเห็นนะ ไม่มีใครตะโกนให้ออกมาตึกจะถล่ม ไปโดนแผ่นดินไหวด้วยไง แค่แผ่นดินไหวนี่คุณก็ควรรู้แล้วคุณต้องลงลงมารีบลงมา มันเป็นสัญชาตญาณเลยไงฮะ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกเสาใดเสาหนึ่งที่มันรับมันจะไหวหรือเปล่ามันถ้าเกิด ตรงฝั่งซ้ายมันรับไม่ไหว ฝั่งขวาหรือฝั่งขวารับไม่ไหวมันก็จะทรุดแถบนั้นเอียงก่อน หรือไม่ถ้าเกิด ช่วงกลางมันรับไม่ไหวมันจะพรวดลงมาเลย คุณใครลองสังเกตข่าวดูข่าวเรื่องพวกนี้ สังเกตแต่ถ้าซ้ายเอียงนะ นะตึกซ้ายไม่ไหวแล้วมันจะพรวดเลย ตึกพรวดเฉพาะซ้ายขวาไม่รับไม่ไหวพรวดขวา ถ้าเกิดว่าตรงกลางอ่ะมันไม่ไหวมันมันจะทรุดลงมาทีเดียวเลยฟูบเลย คนตายไปเท่าไหร่เนี่ยคือทำงานมันก็ลำบากแล้วงานงานพวกนี้นะงานมันก็พูดง่ายๆงานเหมือนกรรมกรนะมันก็ลำบากอยู่แล้ว แต่ว่าต้องมา <laughs> มาหลบ มาหลบอันตรายอีกมาเสี่ยงภัยอีก บางคนก็มาต่างจังหวัดนี่ครับก็ต้องมานั่งเสี่ยงต้องมานั่ง มีลูกมีครอบครัวต้องดูแลต้องมาเสียชีวิตอยู่ ก็บางมีบางคนที่รอดตายก็มีครับที่ผมเห็น มีผู้หญิง พอมันทรุดมาปุ๊บร่วงลงนะครับ ไอ้พวกปูนพวกอะไรมันมันก็ถมไปครึ่งตัวแล้วดีนะไอ้ตรงบนหัวนี่มันมันยังมีเหล็กดามโป่งให้มีอากาศหายใจ แต่น้องเขาก็คงไม่มีเสียงและคนมันคงขาดน้ำขาดอะไร คงเจ็บด้วยอ่ะผมว่าคงเจ็บด้วยนะแต่ไม่มีแรง ก็เหมือนกับคนว่า ใกล้จะตายแล้วทำอะไรไม่ถูกแล้วเสียงก็แหบน้ำอะไรก็ไม่มีกิน นี่แหละครับ เพราะ เห็นเขาสืบมามี ไอ้บริษัทจีนเข้าไปเอาเอกสาร ปีนเข้าไปเอาเอกสาร หอบหนีกันนะฮะ นี่แหละในเนี่ยเนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่มัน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 ไม่น่าจะ ดีมากเท่าไหร่หลักมันพวกนี้มันเป็นหลักฐานแล้วด้วยเขาห้ามเข้าไปเอาอยู่แล้วไง เออ เหล็กเขาเอาเหล็กมาทาบมาดูเลยเรียงเลยนะแต่ละเส้นแต่ละเส้น ผมบอกอาอาจ อาจจะไม่ได้มาตรมาตรฐาน เอาบริษัทจีนมาทำทำไม บริษัทจีนเขาประมูลได้เลยครับผมอยากจะรู้ ถ้าคนไทยมันมันไม่ไม่เปิดลู่ทางให้นะผมว่าไม่มีทาง คำว่าจีนนี่เราก็รู้อยู่แล้วแม้แต่ เสื้อผ้าแม้แต่สิ่งของนะเรารู้อยู่แล้วมันไม่มันไม่ทำไม่ค่อยได้คุณภาพ ใช้แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็พังเดี๋ยวมันก็เจ๊ง ก็เดี๋ยวนี้ก็มีบริษัทบริษัทหนึ่งอ่ะโฆษณา โทรศัพท์จีนเนี่ยยี่ห้อหนึ่ง อยู่บ่อยๆ แต่บริษัทนี้ดีนะ ผมดูดูแล้วมันลูกเล่นมันเยอะนะลูกเล่นอะไรมันเยอะโอ้โหมันมันทำได้เหนือกว่าเขานะ แผ่นพับแผ่นอะไร ลูกเล่นเล่นได้หลายหน้าจอเล่นได้หลายแอป กล้องก็อยู่ในระดับเกรดค่อนข้างดีหน่อย ถ่ายมาอาจจะไม่มัวอาจจะไม่ไม่แสงออกส้มๆแดงๆ มันก็ดีนะบางอย่างมันก็ดีบางอย่างมันมันอยู่ที่คนนะครับความตั้งใจของคนที่เขาจะทำให้คนสินค้าให้คนมาใช้เนี่ย เขาทำดีหรือไม่ดี คราวนี้เราประเทศเราก็จะไม่ไม่มีทุกปีเนี่ย เวลา ตามตึกนี่นะครับเขาจะซ้อมหนีหนีแอร์ซ้อมอัคคีภัยเนี่ย ซ้อมหนีไฟเงี้ยมันก็ต้องเพิ่มมานะ ซ้อมแผ่นดินไหว คือเวลาเราเอาของอะไรไว้ ในห้องหรือในบ้านเนี่ยเราอย่าพยายามไว้สูงในที่สูงเกินไป หรือว่าสินค้านั้นหรือว่าของนั้นมันมันมีน้ำหนักมากจนเกินไป เวลามันสั่นไหวมันอาจจะทำให้มันมาทับเราเกิดเสียชีวิตได้หรือเป็นอันตรายต่อเราได้ หรือไม่ ของอะไรก็แล้วแต่ที่วางไว้ ไม่ให้มันเอียง เอียงไหลนะครับที่มันเป็นอันตรายอย่างมีดอย่างอะไรพวกนี้ อย่างเหล็กอย่างอะไรของอะไรที่มันมันค่อนข้างเวลามันกระทบโดนตัวมันสามารถ ทำให้เราบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้เลย ไออย่างหนึ่งที่ที่ผมเห็นนี่มันที่มันมันค่อนข้างจะดูแบบ อันตรายหน่อยจะเป็นพวกตู้เย็น ไอเครื่องซักผ้าอย่างเงี้ย พวกไอ แอร์เงี้ย ไอคอมเพรสเซอร์ไอพวก ทำความร้อนน่ะที่มันอยู่ข้างนอกพวกนี้ ไอของหนักๆนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่อยู่อยู่ข้างล่างมันไม่เท่าไหร่ ถ้าอยู่แบบข้างบนหน่อยนะมันมันจะมีปัญหามันจะมาโดน หน้าโดนตาทับตัวเราได้ ตอนนี้เราต้องช่วยกันนะฮะช่วยกันแล้วเพราะว่าว่าโลกมันยิ่งพัฒนามากๆมันมันยิ่งเอาแร่ธาตุเอาทรัพยากรไปใช้มันทำให้ให้ ให้เราเกิดภัยพิบัติ ธรรมชาติ ไม่ว่ามาจากน้ำมาจากไฟมาจาก มาจาก แผ่นดินไหว มาจากลม มาจากฝนทะเลมันคือภัยพิบัติทั้งนั้นนะฮะ แค่อุบัติเหตุเนี่ยชนกันตายเนี่ยขับรถชนกันตายนี่มันถือว่ามากพอแล้ว คือเราต้องมีจิตสำนึกด้วยนะครับคือเราเราต้องทำให้ให้ให้แบบ สอนเด็กรุ่นหลังด้วยไอ้เรื่องการโกงกินเนี่ยมันสำคัญมาก เห็นไหมครับมัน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 ทำให้ ได้รับความเสียหาย ใครก็รู้อยู่แล้วครับ มันจะมีหรือไม่มีการโกงกินเนี่ยคุณรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วอ่ะการการทำตึกเนี่ย <laughs> ขนาดตึกใหม่ๆอ่ะ ยังโดนถล่มเลย แผ่นดินไหวยังถล่มเลยแล้วตึกตึกเก่าๆนี่ดูดูสิ ไม่มีอะไรเลยนะไม่โดนไม่ไม่ร้าวไม่อะไรเลยตึกเก่าๆแสดงมันได้มาตรฐานกว่า คือการทำ ไม่ว่าเหล็กอะไรมันมาตรฐานกว่าเห็นไหม ไม่อายบ้างเหรอทำตึกใหม่ๆแท้คุณทำใหม่ๆแทนที่ว่าตึกตึกคุณจะแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย เออโครงสร้างน่าจะแข็งแรงกว่าไหนเอาประเทศนี้มาทำด้วยจีนอีกนะไอ้ทาวเวลหาอะไรเนี่ย ทาเวทาวอะไรเนี่ย เออ กลายเป็นเนี่ยดูในตึกเก่าๆผมไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยเออ เป็นที่ก็แค่สั่นคลอนสั่นคลอนและเศษเศษปูนกระเด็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 นเหมือนขาวๆเวลาเวลามีมีกล้องถ่ายนะตรงตึกนะมันจะ ขาวๆขาวๆเวลามันโดนแสงจากกระจกมันจะมันมันจะเป็นเหมือนเหมือนคลื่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 น นี่แหละครับนี่แหละครับ แต่การกินนี่มันก็มีปัญหานะเนี่ย คนเนี่ยอย่างดูคลิปที่คนจีนหอบแฟ้ม หนีไปเนี่ยถ้าคุณไม่ทำผิดจริงๆคุณจะมาเดือดร้อนทำไมคุณก็ให้ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนแต่คุณก็ค่อยเอาทีหลังก็ได้ แล้วนี่มันคือการร้อนตัวไง อืม อันนี้ก็ผมเหมือนก็พูดเล่นๆนะ พอแดกอิ่มแล้วก็ต้อง หอบหลักฐาน แดกอิ่มแล้วหอบหลักฐาน หนีไป <laughs> นี่แหละผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เพราะผมเดือนนี้ผมลงลงคลิปแค่คลิปเดียวเอง ผมเบื่อ ผมไม่รู้มาทำอย่างอื่น ผมก็ลงไอ้คลิปช็อตให้มันให้มันเป็น ลงให้มันจำไปเฉยๆ เอ ไอ มันจำ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ วันนี้ก็ขออภัยนะครับ อะไรพูดผิดไปนะครับ มองดูคนข้างหลังให้ดีนะครับ ดูแลลูกหลานให้ดี คอยสอนนะครับ อะไรผิด อะไรถูกก็ชมไปนะครับ อะไรผิดก็ สอนนะครับ อย่าไปด่า อย่าไปว่าตำหนิเด็กมันนะครับ ค่อยๆบอกเหตุผลเขา Let's go ทำมา อาชีพหาเงินหาทองเท่านั้นครับ ที่จะทำให้เราไม่อดตาย การพนันก็ อย่าไปเสี่ยงเล่นมันครับ เอาแค่หวยก็พอแล้ว เล่นนิดๆหน่อยๆ เผื่อฟุก สวัสดีครับ ฝากช่องชัชสายไหม และช่องชัช บี เค แอล ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ